วันนี้นะคะตาพามาไหว้พระที่มูลนิธิธรรมกตัญญูเสียนหลอไต้เทียนกงนะคะ เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะที่มีชื่อเสียงมากนะคะ ในเส้นสมุทรปราการของเราค่ะ แล้วก็วัดนี้นะคะมีความสวยงามเอ่อจะเรียกว่ามีประติมากรรมเกี่ยวกับวัดจีนนะคะที่มีคุณค่ามากเลยแล้วก็สวยมากเลยแล้วเดี๋ยวตาพาไปชมนะคะ โอเคค่ะ เชิญเลย
ที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ จะประดิษฐานเทพเจ้าขุนศึกศักดิ์สิทธิ์ของชาวไต้หวัน ห้าองค์ โหงวหวังเอี้ยะ ศาลเจ้าแม่กวนอิม และเทพเจ้าองค์อื่นๆ ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ จะมีชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ชาวไทยนะคะ มากราบไหว้บูชาขอพรนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปีใหม่ จะมาขอพรแก้ปีชงกันอย่างมากมายเลยค่ะ ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ เป็นศาลเจ้าที่ก่อสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมจีน บนเนื้อที่ถึง ยี่สิบหกจุดห้า ไร่ โดยมีต้นแบบจากศาลเจ้าของมูลนิธิหนานคุนเซินใต้เทียนฟู่ที่ไต้หวัน ซึ่งเป็นศาลที่ประทับของเทพเจ้าโหหวังเอี้ยะที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดของประเทศเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ยังใช้สถาปนิกชาวไต้หวันในการออกแบบศาลเจ้าแห่งนี้ด้วยนะคะ เทพเจ้าโหงวหวังเอี้ยะ หรือเทพเจ้าแห่งห้าตระกูล ซึ่งได้แก่เทพเจ้าตระกูลหลี่นะคะ เทพเจ้าตระกูลฉือ เทพเจ้าตระกูลอู่ เทพเจ้าตระกูลจู และเทพเจ้าตระกูลฟ่านนะคะ รวมเรียกกันว่า อู่ฟู่เซียนซุย ตามตำนานกล่าวว่า ท่านเป็นยอดขุนพลที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งเชื่อกันว่าหากว่าใครนะคะได้มาบูชาโหงวหวังเอี้ยะจะช่วยคุ้มครองให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขนะคะ และมีความเจริญรุ่งเรือง อธิษฐานสิ่งใดก็ได้สมดังปรารถนานะคะ แล้วมีผู้อัญเชิญเสด็จเข้ามานะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ แต่เพิ่งมาสร้างศาลเจ้าแห่งนี้ขึ้นภายหลังเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ภายในศาลเจ้านะคะ ประดับตกแต่งในสีมงคลแดงทองสุดอลังการ มีสัตว์มงคลหงส์และมังกร รวมถึงตัวละครในนิทานพื้นบ้านจีนกระจายอยู่ทั่วหลังคา ชายคานะคะตกแต่งด้วยไม้แกะสลักลงรักปิดทอง ด้านหน้าจะมีสิงโตคู่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แกะสลักจากหยกสีเขียวนำเข้าจากประเทศจีน นอกจากนั้นนะคะ ยังได้รับการปลุกเสกคาถาศักดิ์สิทธิ์จากนักพรตในลัทธิเต๋าที่เชื่อกันว่า สิงโตคู่นี้นะคะจะช่วยกำจัดสิ่งชั่วร้ายภูตผีปีศาจและอาถรรพ์ทั้งปวงได้ หากว่าใครนะคะได้ผ่านมาที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาไหว้พระขอพรที่วัดแห่งนี้ได้ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับเมืองโบราณค่ะ
นี่ต้องปั้มมือหงายด้วยปั้มมือหงาย ยังไม่เอาอะไรเลย แบบปั้มมือหงายก่อนเนี่ย ใช่ใช่ไม่ใช่